ปัญหาของโลกปัจจุบันนี้ที่ มีมาก ก็คือปัญหาที่ ตายแล้วเกิด นี่มีน้อยตายแล้วสูญรู้สึกจะมีมากขึ้นทุกที นี่เป็นปัญหาใหญ่โตอยู่ กับจิตใจของ นักเกิดนั่นแหละ ที่ความเข้าใจว่าตายแล้วสูญนี่ก็คือเรื่องของกิเลสพาให้เข้าใจ ไม่ใช่ความจริงพาให้เข้าใจ ผู้เชื่อตาม ความสำคัญของกิเลสจึงทำให้ผิดไปเรื่อยๆ คนที่เข้าใจว่าตายแล้วสูญ ย่อมไม่คิด เตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่ออนาคตเพราะหมดหวังแล้ว ทั้งๆที่ สิ่งที่จะเป็นไป ให้ประสบพบเห็นจริงต่างๆทั้งๆที่เราไม่หวังก็ตาม มันมีอยู่ คือใจ นี่ ปัญหานี้ทำเป็นการทำลายตัวเองไปในตัวผู้ที่ว่ามีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดยังต้องมีการระมัดระวัง ว่าเกิด แล้วจะเป็นยังไงถ้าว่าเราทำไม่ดีเสียอย่างนี้ไปเกิดก็จะ ได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นเครื่องตอบแทนแม้เราไม่ปรารถนาก็ตามเพราะยังไงจิตจะต้องเกิดต้องรับผลแห่งกรรมนั้นนี่ ผู้นี้มีความขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแล้วก็ไม่กล้าทำ แต่ผู้ที่ว่าตายแล้วสูญนี้รู้สึกจะสูญไปโดยประการทั้งปวง ในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งหมด พอยังลมหายใจอยู่เท่านั้นเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วก็หมดปัญหา การทำบุญทำบาปจึงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากเป็นความต้องการในปัจจุบัน ว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำตามใจชอบ ผู้นี้ชื่อว่าความคิดเช่นนี้ชื่อว่าการทำลายตนเอง ไปในตัว ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็มี เช่นสิ่งทั้งหลายเที่ยง คือพวกทิฏฐิต่างๆเจ้าทิฏฐิต่างๆที่เข้ามา สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า ตายแล้วสูญบ้างตายแล้วเกิดบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยง แล้วสัตว์เคยเกิดเป็นชนิดใดก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นนี่ ถึงเคยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั้นก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นเคยเกิดเป็นคนต้องเป็นคนเรื่อยไป เที่ยงต่อ กำเนิดของตนที่เคยเกิดเป็นอะไรก็เที่ยงไปหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องของความสำคัญ ไม่ใช่ความจริง เรื่องของกิเลสจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเรียนเรื่องของกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยหลักธรรมะเป็นเครื่องพิสูจน์ เรายิ่งจะเห็น สิ่งที่น่ากลัว ที่เป็นเครื่องหลอกลวงจากกิเลส แทบจะพูดได้ว่าทุกระยะ ที่เป็นตัวกระซิบกระซาบเป็นตัวบังคับบัญชาอำนาจมากอำนาจน้อยมีอยู่กับกิเลสนี้ทั้งสิ้น เราเป็นแต่เพียงคล้อยตามมันคล้อยตามมันจนกระทั่งลืมตัว ว่าความคิดเช่นนั้น เป็น สิ่งที่ ถูกต้องไปหมดที่น่าเชื่อ หรือเชื่อไปเลย นี่เรียกว่าลืมตัว เราไม่ทราบได้ว่าสิ่งที่คิดนั้นเป็นทางถูกหรือทางผิด เพราะเคยเชื่อ ธรรมชาติที่งมงายนี้มานานกิเลสคือ ธรรมชาติที่ไม่มีค่า สำหรับผู้มีค่า จึงต้องได้ระวัง การที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องเกิดเรื่องตายนี่เราจะพิสูจน์ อะไรไปเรียนที่ไหนมันก็ไม่สิ้นไม่สุด ไม่สามารถที่จะระงับดับ ความสำคัญเหล่านี้ได้ นอกจากการปฏิบัติ ต่อจิตใจโดยเฉพาะ คือจิตตภาวนาอันนี้เป็นทางตรงแนวต่อความจริง จะต้องทราบทั้งสิ่งที่ปลอมทั้งสิ่งที่จริงซึ่งมีสิ่งอยู่ภายในจิตอันเดียวกัน อย่างอื่นไม่มีทางทราบได้จะเรียนมากเรียนน้อยก็ตามไม่ได้ประมาท เพราะการเรียนไม่ใช่การชำระกิเลสนี่ จดจำเอาตามการเรียนมาเฉยๆกิเลส มันก็เป็นกิเลสอยู่โดยตรงถ้าเราไม่แก้ เหมือนเราสร้างแปลนบ้านแปลนเรือนนั่นแหละจะ ทำแปลนได้สักกี่มากน้อยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นแปลนเฉยๆมันไม่เป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมาได้ การจดจำเรื่องชื่อเสียงของกิเลส จะเรียงไปขนาดไหนก็เรียงไป มันก็เป็นแต่ชื่อ แต่ตัวกิเลสจริงๆมันก็เป็นกิเลสของมันอยู่อย่างนั้นไม่บกพร่องไปแม้นิดหนึ่งด้วยการจดจำ จึงไม่สามารถที่จะ แก้กิเลส ตัวสำคัญต่างๆภายในจิตใจได้ นอกจากเราจะปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นจิตตภาวนา ก็คือการปฏิบัติต่อจิตใจการเรียนเรื่องจิตใจของตนเองวิถีของจิตใจคิดไปในแง่ใดบ้าง มีมากน้อยหนักเบาไปทางใดทางดีหรือทางชั่ว เพราะมีธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์ ท่านสอนไว้อย่างไรที่ควรจะละที่ควรจะระงับที่ควรจะดับ ที่ควรจะส่งเสริมเนี่ยท่านบอกไว้หมด เช่นจิตมีความฟุ้งซ่าน เป็นการก่อกวนตัวเองฟุ้งซ่านมากก่อกวนมากทำลายตนเองมากเนี่ย ให้พยายามระงับดับความคิดเหล่านั้นด้วยอุบายต่างๆตามแต่จะเห็นควร เช่นกำหนดภาวนา มีบทธรรมบทใดเป็นหลักยึดแทน อารมณ์อัน ที่จะทำให้ฟุ้งซ่านนั้นเสีย จิตก็ย่อมมีทางสงบลงได้ พอจิตสงบลงได้เราก็ทราบว่าจิตพักงาน พักงานวุ่นนี่ มีเพียงเท่านี้ก็พอทราบเงื่อนต้น นี่ขั้นจิตมีความ สงบมั่นคงเข้าไปโดยลำดับ ก็ย่อมทราบ จิตและทราบธาตุทราบขันธ์เรื่องของธาตุของขันธ์ ไปโดยลำดับ ว่าจิตเป็นอย่าง ธาตุขันธ์เป็นอย่าง ไม่ใช่อย่างเดียวกัน แม้จะอาศัยอยู่ในธาตุขันธ์อันเดียวกันก็ตามเทียบแล้วก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้าน บ้านนั้นเป็นบ้านจริง แม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็เป็นเราคนหนึ่งจริงไม่ใช่อันเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันอยู่เท่านั้น เช่นเราอยู่ในบ้าน บ้านจึงไม่ใช่เราเราจึงไม่ใช่บ้านแต่เป็นเพียงอาศัยกันหรือว่าบ้านของเรา ธาตุขันธ์นี่เป็นของเรา คือหมายถึงจิต เรานี่ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่เราไม่ใช่ธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ไม่ใช่เรา แต่เมื่ออาศัยความรับผิดชอบกันอยู่เราจะเรียกว่าธาตุขันธ์เป็นของเรา ตามหลักสมมุติมันก็ไม่ผิดแต่ยังไงมันก็เป็นคนละอย่างอยู่โดยดี นี่การเรียนทางจิตตภาวนา ทราบไปโดยลำดับลำดับอย่างนี้ เพราะจิตมีความ หนักในทางใด จิตจะมีความบึกบึนหรือมีความเสาะแสวงในทางนั้นเสมอ ทำเมื่อมีสติมีปัญญาคอยสอดส่องคอยสังเกต อยู่แล้วเราจะทราบว่าจิตนี้ชอบคิดในทางนั้นมาก เมื่อจิตคิดในทางนั้นมากก็เป็นเหตุให้เราเกิดความสนใจว่าทางนั้นมันเป็นอะไร เป็นทางดีหรือทางชั่วเป็นทางผูกมัดหรือทางแก้หรือทางถอดถอน ถ้าเป็นทางผูกมัดเป็นทางจะสั่งสมความชั่วหรือความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเราก็พยายามแก้ไขพยายามหักห้ามด้วยวิธีการต่างๆนี่แหละมันมีทางแก้กันได้อย่างนี้ การพยายาม อยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่ลดละย่อมมีทางที่จะหักห้าม สิ่งไม่ควรนั้นได้ จนกระทั่งขาดจากกันไปได้ เหมือนกับเราตัดไม้ ตัดฟันครั้งหนึ่งมันไม่ขาดสองครั้งเข้าไปสามครั้งเข้าไปหนุนไปจนกระทั่งไม้นั้นขาดจริงๆเพราะความพยายามตัดอยู่เสมอ การตัดกระแสของจิตที่ชอบคิดในแง่ไม่ดี ด้วยความพยายามอยู่เสมออย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำนองเดียวกัน ตัดสิ่งใดขาดออกไปจากจิตก็ทราบชัดว่าสิ่งนั้นได้ขาดไปแล้วจากใจเงื่อนที่จะต่อ ให้เกิด ความทุกข์ความลำบากเพราะความคิดเช่นนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วอย่างนี้ก็ทราบนะ กิเลสประเภทใด ที่จิตชอบคิดชอบยึดชอบเหนี่ยวชอบยึดมั่นถือมั่น ก็คิดในแง่นั้นมากๆกำหนดพิจารณาแก้ไขกัน โดยทางปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอต่อไป กิเลสประเภทนั้นหรือความคิดประเภทนั้นก็ค่อยอ่อนกำลังลงไปสติปัญญาก็ค่อยแก่กล้าขึ้นมาจนกระทั่งตัดขาดได้นั่น ค่อยตัดขาดไปทีละกิ่งสองกิ่งถ้าเป็นไม้ตัดขาดทีละรากสองรากถ้าเป็นรากไม้ และรากไม้ต้นหนึ่งมันมีมากน้อยเพียงไรก็พยายามตัดมันจนกระทั่งมันโค่นมันล้มลงไปถอนจนกระทั่งรากแก้วขึ้นมาได้ด้วยความพยายาม ตัดทีละรากสองรากเข้าไปต้นไม้มันทนไม่ไหวเพราะการตัดอยู่โดยสม่ำเสมอตัดไม่หยุดไม่ละไม่ลดละ มันก็ขาดไปได้หมดนั่น ที่เรื่องกระแสของกิเลสที่ออกไปจากจิตมันก็มีมากมายเช่นเดียวกับรากไม้รากฝอยน่ะสำคัญ รากแก้วมันก็มีรากเดียว ตัวกิเลสจริงๆมันก็มีคือมีอวิชชาอันเดียวเท่านั้นแหละเป็นหลักใหญ่ นั่นแหละเรียกว่ารากแก้วของกิเลสคืออวิชชา พยายามตัดมันแตกไปทางตาทางหูทางตานี่มันก็ไปหลายเงื่อนไปหลายแขนงเหมือนกัน รูปอะไรบ้างนี่มันแตกกระจายไปมากมายก่ายกองแต่มันออกไปทางตา ไปสู่รูปแล้วรูปอะไรบ้างนั่นแหละมันแตกแขนงไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเมื่อจิตคิดไปในทางกิเลส คิดไปทางเสียง เสียงอะไรบ้างนั่นมันก็แตกแขนงกันไปอีกเป็นรากฝอยไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเราก็ทราบว่า รากฝอยก็คือรากฝอยของกิเลสตัวนี้ จะรากฝอยอะไร เสียงลักษณะใด ถ้าเป็นเสียงที่จะทำให้เกิดกิเลสขึ้นมามันก็ทราบเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันมันก็พยายามตัดพยายามแก้คลี่คลายเราก็เห็นทั้งรูปมันเป็นอะไรถึงรักถึงชอบถึงเกลียดถึงโกรธ แยกออกไป ใครเป็นผู้โกรธโกรธเพราะเรื่องอะไรโกรธแล้วได้ประโยชน์อะไรความโกรธเป็นความรุ่มร้อนเป็นความทุกข์แล้วทำไมขยันโกรธ โกรธให้ตัวเองแควนชั่วไอ้โกรธให้คนอื่นซึ่งตัวเองก็เป็นทุกข์ แล้วเขาก็เป็นทุกข์ด้วยยิ่งเพิ่มความทุกข์ความทรมานใจทั้งตนและเขาขึ้นอีกมากมายการโกรธให้ตัวเองยังมีทางที่จะแก้ไขตัวเองเพื่อถอดถอนความโกรธนี้ได้ แต่ส่วนมากไม่ยอมโกรธตนเองที่ จะให้เกิด อุบายปัญญาขึ้นมาในการแก้ตนเองเพราะความโกรธตนเองนั้น มักจะไปโกรธคนอื่นเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสเราแยกไปดูไปพิจารณาไป รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส มันมีแขนงแขนงไป ออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ย แล้วก็ประมวลลงมาทางใจคือธรรมารมณ์โดยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่ เคยสัมผัสมาแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นการสั่งสมกิเลสประเภทหนึ่งๆขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยมันแตกแขนงออกมาแล้วแตกออกมาจากใจสติปัญญาอย่างทราบอยู่ภายในจิตใจ มันก็ย่อมทราบได้โดยอยู่โดยดีหนีไม่พ้นถ้าลงสติปัญญาได้เจาะลงที่ตรงไหนไม่ทราบมากก็น้อยสำคัญที่เจตนาสำคัญที่ความจดจ่อ จะทำให้ทราบไม่ทราบในวาระนี้ต้องทราบในวาระต่อไปจนได้ไม่ทราบน้อยก็ต้องทราบไม่ทราบมากก็ต้องทราบน้อยทราบไปโดยลำดับมันก็มากไปเองค่อยขาดไปเอง ทราบตรงไหนแล้วมันก็ค่อยละ ลดละกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตัดขาดกันไป นี่แหละท่านว่าตัด กิเลสท่านตัดอย่างนี้เช่นเดียวกับเราตัด รากฝอยของต้นไม้ ตัดไปตัดมาก็ไม่มีรากอะไรเหลือสุดท้ายก็ยังเหลือแต่รากแก้วก็ถอนพรวดขึ้นมา หมดไม่มีเหลือ เอาไปปลูกไม้ต้นนั้น มันตายแล้ว เรื่องของจิตภพชาติมันอยู่ที่จิต ความสูญมันทราบมันอยู่ที่ไหนเราไม่เห็นทำไมเราไปเหมามันได้ ว่าตายแล้วสูญนั่นน่ะความสูญมันอยู่ที่ไหนเราถึงได้มาพูดแต่ภพชาติคือความไม่สูญมันอยู่ที่จิตนี่เราทำไมไม่ดูตรงนี้ ใครแสดงภพชาติขึ้นมาให้เราเห็น ในระยะนี้เรานั่งอยู่เวลานี้ ถ้ามันไม่มีเกิดมันจะมีรูปมีกายมาอย่างไง การเกิดนั้นมันเอาอะไรมาเกิดถ้าไม่เอาของมีอยู่มาเกิดจะเอาอะไรมาเกิด ธาตุขันธ์นี่ออกมาจากอะไร ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาผสมกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาผสมกัน เรียกว่าส่วนผสมอาศัยจิตจิตก็เป็นของมีอยู่ถึงเข้ามาอยู่ได้ของไม่มีจะเอามาได้ยังไงนี่มันล้วนแล้วตั้งแต่อาศัยสิ่งที่มีอยู่มาประกอบกันเข้าแล้วเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นต้นไม้ภูเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้น มันมีอยู่ทั้งนั้นถ้าไม่มีมันประกอบไม่ได้มันปรากฏตัวขึ้นมาไม่ได้ และเราที่ว่าตายแล้วศูนย์ ในขณะนี้มันศูนย์หรือไม่ศูนย์มันเอามาจากไหนมันถึงมาเกิดนี้ถ้าหากว่ามันศูนย์จริงๆแล้วมันมาเกิดได้อย่างไรฮะนาน นี่ปัญหาแก้ตัวเอง พิจารณาแยกแยะลงไป มัน เอามาจากสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่มีอยู่จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ไม่มีปรากฏขึ้นมาไม่ได้ นี่แหละภพชาติคือความสืบต่อแห่งภพแห่งชาติเป็นกำเนิดเกิดในที่นั่นที่นี่มันมีเชื้อของมันอยู่ภายในจิตใจนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวภพตัวนี้จึงเป็นตัวชาติตัวนี้จึงเป็นตัวไม่สูญ เป็นตัวเกิดตัวแก่ตัวเจ็บตายตัวเจ็บตายมันอยู่ที่ตรงนี้หมดรวมหมดส่วนความสูญนั้นมองไม่เห็น ถ้ามันสูญได้ยังไง มันสูญอยู่ที่ไหน เห็นแต่ความมีอยู่ภายในจิตใจความสูญภายในจิตใจมันไม่มีไม่เห็นไม่ปรากฏแล้วตายแล้วมันจะสูญได้ยังไงเมื่อมันไม่มี สิ่งที่จะให้สูญ มันมีแต่สิ่งที่มีอยู่ทั้งนั้น แล้วเราจะอะไรมาสูญความสำคัญมันสำคัญหลอกตนต่างหากความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่านี้ มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตใจพร้อมที่จะเกิด เพราะสิ่งที่จะทำให้เกิดมีอยู่ภายในจิตใจราก เหง้าข้อมูลของมันก็คืออวิชชานี้ตัวให้เกิดโดยไม่เป็นอย่างอื่นเลยถ้าตัวนี้ยังไม่ออกจากจิตแล้วต้องเกิดวันยังค่ำตลอดกับตลอดกันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีต้นมีปลายเลยจะต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เพราะเชื้ออันนี้ยังมีอยู่ภายในจิตใจนี่เป็นความจริง ที่ประจักษ์ที่มีอยู่ภายในจิตใจเราจะลบไม่ได้ว่าลบให้มันสูญไปไหน มันได้แต่ความสำคัญเฉยๆผลสุดท้ายกับผู้ที่สำคัญว่าตายแล้วสูญนั่นแหละไปเกิดอีกไปรับความทุกข์ความลำบาก ที่ตนเข้าใจว่าตายแล้วมันก็หมด ไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่อข้างหน้าเราอยากทำอะไรแล้วก็ทำอยากทำบาปทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจของเราในวาระที่มีชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดความหมายที่นี่เมื่อมันไม่หมดความหมายตามความสำคัญตนแล้วใครจะเป็นคนรับ ความชั่วช้าลามกทั้งหลายเหล่านี้ก็คือเราเองเป็นคนรับเมื่อเป็นเช่นนั้นเรากล้าเสี่ยงแล้วเหรอ นี่เพราะเราเป็นคนรับผิดชอบเราอยู่ตลอดเวลาเหตุใดยังจะต้องไปเสียท่าเสียทีแล้วไปล่มจมถึงขนาดนั้น ด้วยอำนาจของกิเลสมาครอบงำด้วยความสำคัญมาหลอกลวงตนเองเท่านั้น ความจริงมีอยู่ทำไมเราจึงไม่ดู ความจริงก็คือใจใจนี่ไม่สูญ เชื้อแห่งกิเลสที่เชื้อแห่งภพแห่งชาติที่มีอยู่ในใจนี้ก็อยู่กับใจ นี่แหละตัวประกัน ตัวตีกราที่จะให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจแล้วมันจะสูญไปไหนจะสูญได้อย่างไรนี่คือความจริงมันสูญไม่ได้ ความสำคัญเรามันสูญได้สูญได้ตามความสำคัญเฉยๆแต่ความจริงมันไม่สูญ แล้วก็บาปบุญคุณโทษที่ทำลงไปมันก็เข้าไปอยู่ภายในจิตไม่ไปอยู่ที่อื่นเพราะจิตเป็นโรงงาน ผิดออกมาจากที่นั่นมันก็อยู่ที่นั่นจะไปไหน มันเกิดขึ้นที่นั่นให้ผลกันที่นั่นดีชั่วมันอยู่กับจิตจิตจะไปเกิดในสถานที่ใดภพใดแดนใดก็ตามมันไปด้วยกำลังแห่งกรรมกำลังแห่งวิบากแห่งกรรม มันผลักใจให้ไป เนี่ยมันจะสูญไปไหน ตายแล้วมันพร้อมเสมอที่จะเกิด จะเกิดสูงต่ำขนาดไหนนั้นมันแล้วแต่อำนาจแห่งกรรมที่มีอยู่ภายในจิตใจซึ่งตนสั่งสมไว้แล้ว นี่เป็นหลักความจริง ในการเรียน เรื่องความจริงเหล่านี้จึงต้องเรียนลงที่ใจ พิจารณาลงที่ใจนี้ ดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ว่าตัดตรงนั้นเข้ามาตัดตรงนี้เข้ามาด้วยจิตตภาวนาคือเราทราบด้วยปัญญา มันมีความ สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใด มี ความสนใจกับสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นดีหรือเป็นทางดีหรือชั่วเป็นสิ่งดีหรือชั่ว เราตามรู้เสมอด้วยจิตภาวนาของเราเราทราบเมื่อทราบแล้วพยายามแก้ไขพยายามตัด กันด้วยอุบายของสติปัญญาจนกระทั่งตัดขาดมาโดยลำดับลำดับนะ นี่แหละท่านพิจารณาทางจิตภาวนาหรือท่านมานั่งกรรมฐานท่านนั่งอย่างนี้จะนั่งอยู่ในป่าในเขาอยู่รุกขมูลร่มไม้ที่ไหนก็เถอะก็คือนั่งเรียน เพลงของจิต เพลงเรื่อง ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายการสั่งสมกิเลสวิถีทางเดินของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงมันเดินอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่จิตมันหลั่งไหลออกจากที่จิตนี่ไป เป็นภาพต่างๆให้เรารื่นเริงบันเทิงให้เราโศกเศร้าเสียใจมีแต่เรื่องที่ภาพที่ออกไปจากจิตนี้ทั้งนั้น การเรียนจึงต้องเรียนลงที่นี่และต้องทราบทั้งดีทั้งชั่ว โดยลำดับลำดับแล้วมันตัดขาดออกจากกันเรื่อยๆขาดไปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาเพราะมันขาดสิ่งที่สืบต่อ หดตัวเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามานี่แหละเรียกว่าตัดภพตัดชาติส่วนหยาบตัดเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาสู่ความละเอียดตัดเข้ามาแม้ที่สุดร่างกายของเรานี้ก็เห็นชัดตามเป็นจริงว่ามันเป็นแต่เพียงว่าธาตุขันธ์เท่านั้นนั่น คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาผสมกันเข้ามีโดยมีจิตเป็นเจ้าของเข้ามายึดครองแล้วก็ว่าเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคล เมื่อมันทราบชัดแล้วมันก็สลัดภายในจิตอีก รูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างอย่างมันสักแต่ว่าตามความจริงของมันเท่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ปัญญามันทราบลงไปอย่างนี้ เมื่อทราบชัดว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วใครจะไปกล้าถือทั้งที่ทราบชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใครจะไปกล้าถือว่าเป็นเรา ใครจะไปกล้าแบกหามว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเราไม่กล้าเพราะปัญญาอย่างทราบหมดแล้วจะไปกล้าไง ปัญญาเป็นสิ่งที่แท้ที่จริงตามหลักความจริงคือรู้จริงเห็นจริงก็คือปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้พารู้พาเห็น เราพิจารณาให้เห็นตามความจริงเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปกล้าฝืนความจริงได้ยังไง ว่าไม่ใช่เราโดยทางปัญญาแล้วเรายังจะไปถือเอาฝืนไปถือมันก็ไม่ใช่ปัญญามันก็เป็นเรื่องของกิเลส นี่การแก้นี่แก้ด้วยปัญญาเพื่อแก้กิเลสต่างหากไม่ใช่เพื่อสั่งสมกิเลสนั่น มันก็ทราบชัดลงไปอย่างนี้นี่ การเรียน การตัดภพตัดชาติการเรียนเรื่องวิถีของกิเลสการตัดกิเลส เรียนอย่างนี้ จนกระทั่งว่าธาตุขันธ์ก็สักแต่ว่าธาตุว่าขันธ์นั่น คือรู้ตามเป็นจริงแล้วมันปล่อยอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาบอกให้ปล่อยปัญญานั่นแหละเป็นผู้พาให้ปล่อย เมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยถ้าสิ่งไหนยังไม่เข้าใจพิจารณาค้นคว้าเข้าไปจนกระทั่ง ถึงความจริงคือเข้าใจเต็มภูมิแล้วปล่อยนะ สุดท้ายมันมีอะไร ตัดรากฝอยเข้ามาโดยลำดับลำดับมันก็ถึงรากแก้วมันเท่านั้นเอง ตัดไม่มีอะไรสืบต่อกันแล้วภพชาติอย่างอื่นมันขาดไปโดยลำดับลำดับยังเหลืออยู่อะไร เนี่ย ฟาดฟันเข้ามาก็ถึงตัวอวิชชานั่นแหละนี่แหละตัวกิเลสแท้ กิ่งก้านสาขาของกิเลสตัดขาดมาหมดยังเหลือแต่ตัวกิเลสแท้ๆได้แก่อวิชชา นี่อวิชชาจะอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่จิตเท่านั้นอวิชชาไม่อยู่ที่อื่น ครอบอยู่กับจิตจนกระทั่งจิตก็เข้าใจว่าอวิชชานั้นเป็นตนตนเป็นธรรมชาตินั้นแน่ เมื่อปัญญายังไม่ทราบชัด แต่มันก็ทนไม่ได้เพราะฟังคำที่ว่าปัญญาเถอะ มีความฉลาดแหลมคม เมื่อนำมาใช้ในสิ่งใดก็ต้องเห็นความจริงในสิ่งนั้น แล้วเรานำมาใช้ในจิตซึ่งมีกิเลสคืออวิชชามีอยู่ที่จิตทำไมจะไม่ทราบ แล้วทำไมจะทำลายกันไม่ได้ทำไมจะตัดขาดกันไม่ได้เมื่อสิ่งอื่นปัญญาสามารถตัดขาดได้แล้วสิ่งนี้ทำไมปัญญาจะสามารถตัดขาดไม่ได้เล่านะ ปัญญาก็สามารถตัดขาดได้อันนี้ตัดพอตัดขาดอันนี้แล้วทราบชัด นี่เราจะพูดแบบโลกก็เรียกว่า 100% หมดกันทีเถอะเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องกองทุกข์ความทรมานท่องเที่ยวในวัฏสงสารภพน้อยภพใหญ่เป็นมากี่กัปกี่กัลป์จนนับไม่ถ้วนตัวนี้พาให้เป็น ตัวนี้พาให้เกิดตัวนี้พาให้ตายตายแล้วตายเล่าเกิดซ้ำเกิดซากเกิดไม่หยุดไม่ถอยทุกข์ซ้ำๆซากๆไม่หยุดไม่ถอย มายุติกันแล้วเหรอในครั้งนี้คราวนี้ยุติด้วยอะไรเหตุผลอะไรถึงต้องยุตินั่น ยุติตรงที่ฆ่าเชื้ออันใหญ่ขาดกระเด็นออกจากใจแล้วนั่น เหลือแต่ความรู้ล้วนๆ ที่เรียกว่าความบริสุทธิ์นั่นเป็นจิตแท้เป็นธรรมแท้ ไม่มีสิ่งใดเข้าไปเคลือบแฝงเลยแม้นิดหนึ่งผู้นี้แลเป็นผู้ไม่เกิดที่นี่ สิ้นสุดแล้วแต่ไม่ใช่ศูนย์ ฟังสิ อันใดที่มองพิจารณาค้นคว้าแล้วหาความศูนย์มันไม่มี มันเดากันอย่างนั้นแหละเรื่องกิเลสพาให้คนเดาเพราะฉะนั้นจึงได้รับความทุกข์เพราะกิเลสแต่ก็ยังไม่ยอมเห็นโทษของกิเลสเพราะความด้นเดา เพราะความสำคัญเมาเอาหมด แต่แล้วมันก็ไม่จริงเลยมีแต่ของปลอมเต็มตัวเต็มหัวใจความทุกข์จึงเต็มหัวใจด้วย เมื่อเรียนให้เขาถึงความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความปลอมมันก็สลายตัวมันลงไปจึงได้เห็นโทษชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่ความจอมปลอมทั้งหมด ที่ได้รับความทุกข์ความทรมานมาแม้ในปัจจุบันชาติที่เราจำได้นี้เพียงเท่านี้เราก็ทราบชัดว่าเป็นความทุกข์เพราะกิเลสตัวเดียวนี่เท่านั้นเพราะกิเลสอันเดียวนี่เท่านั้น ถ้าเป็นธรรมแล้วไม่ทำให้เราเกิดทุกข์แน่รู้แล้วชัดเจน ทีนี้มีแต่ธรรมล้วนๆภายในจิตใจแล้วอะไรจะมาทำใจให้มีทุกข์อีกต่อไปนี้ไม่มีแน่ มันแน่อย่างนี้แหละนี่เราเรียนธรรมะภายในจิตใจเรียนธรรมะภาคปฏิบัติภาคภาวนาเห็นจริงอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้กิเลสแตกกระจายไปด้วยวิธีนี้เนี่ยไปด้วยวิธีปฏิบัตินี้ไม่ใช่ด้วยวิธีจำนี่เป็นวิธีทำการแก้กิเลสหรือการตัดกิเลส ทำงานกับกิเลสทำอย่างนี้ เมื่อกิเลสสิ้นสุดไปแล้วภายในจิตใจจิตใจนั้นซึ่งเป็นเจ้าปัญหามาแต่ก่อนเพราะกิเลสพาให้เป็นเจ้าปัญหาพาให้เป็นตัวปัญหามันก็สิ้นสุดกัน ไม่มีสิ่งใดเหลือเลย นี่แหละความสิ้นสุดของวัฏฏะ แต่ไม่ใช่ความสูญ อันเรื่องความสูญของวัฏฏะนั้นถูกต้องคือมันไม่มีต่อไปอีกแล้ว สูญสิ้นจากความสืบต่อแห่งภพแห่งชาติเกิดแก่เจ็บตายต่อไปนั้นไม่มีเป็นความสูญสิ้นจากสิ่งนั้นถ้าเราว่าสูญอย่างนี้ถูกต้อง แต่ว่าจะสูญสิ้นอะไรไม่มีเลยอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ตรงตามความจริงความจริงก็คือความบริสุทธิ์นั่น เมื่อเรียนเข้าถึงความจริงเต็มส่วนแล้วความบริสุทธิ์เด่น แสดงขึ้นมาอย่างเด่นชัดภายในจิตใจจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตนี่ไม่ใช่ความสูญนี่ อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วกิเลสสิ้นสูญไปหมดไม่มีอะไรเหลือภายในพระทัยแล้วยัง ต้องอาศัยความบริสุทธิ์นั่นแหละประกาศธรรมสอนโลกมาตั้ง45พระพรรษาถึงได้ปรินิพพานหากว่าความบริสุทธิ์นี้ได้สูญสิ้นไปแล้วพระพุทธเจ้าจะเอาอะไรมาประกาศศาสนาเล่าในขณะที่สิ้นกิเลสนั้นแล้วจิตก็ได้สูญไปด้วยแล้วนำอะไรมาสอนโลกล่ะ 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่ศูนย์ ไม่ใช่จิตศูนย์นั้นจะออกมาจากไหนนั่น นี่เรียนทำให้ถึงนี้หายสงสัย ปัญหาโดยประการทั้งปวงหมดสิ้นไม่มีเหลือ เมื่อเรียนจบ เจ้าปัญหานี้แล้วตัดเจ้าปัญหาออกจากภายในจิตใจหมดแล้วหมดปัญหาอยู่ไหนก็อยู่เถอะ นี่ความสมบูรณ์มีอยู่ที่ใจนี้ความสุขมีอยู่ที่ใจนี้ ถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วคนเราจะไม่ได้บ่นถึงเรื่องความทุกข์ความลำบาก ดำเนินไปตามหลักเหตุผลทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์จนก็ยอมรับว่าจนเพราะเราอยู่ในโลกอนิจจัง มันก็ต้องมีสูงมีต่ำมีลุ่มดอนดอนมีได้มีเสียมาเป็นธรรมดาแต่เรียนธรรมะแล้วรู้ตามความจริงของมันไม่บ่น ทุกข์ก็ยอมทนรับตามเหตุตามผลมีก็รับตามเหตุตามผล ไม่ ปีนเกลียวกับธรรมคือคติธรรมดา ก็สบายแม้จะมีกิเลสอยู่ก็พอสบายพอปลงพอวางได้ แต่ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยไม่นำธรรมมาวินิจฉัย ไม่มีเหตุผลเลยแล้วมีแต่ความต้องการของใจอย่างเดียวความต้องการนั่นแหละจะพาคนไปล่มจม ความต้องการนั่นแหละทำลายจิตใจคนให้รับความเดือดร้อนอยู่โดยสม่ำเสมอตลอดมาไม่มีอะไร คือความต้องการมันต้องการโดยไม่มีเหตุมีผลนี่ มีแต่อยากตะพัดตะพืออยากไม่ทราบอะไรเป็นพิษอะไรเป็นภัยอยากเท่านั้นกินกันไปเรื่อยๆนี่ กินไม่ถอยคือคิดไม่ถอยยุ่งไม่ถอยความทุกข์ความทรมานภายในจิตใจมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราเสริมมันต้องมากดีไม่ดีสติไม่มีเป็นบ้าไปเลยนาน วันนี้พูดถึงเรื่องวัฏจักร พูดถึงเรื่องความสูญความไม่สูญ ตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้ ศาสนาจึงเป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดที่จะพิสูจน์ความจริงซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเรา ทั้งที่ความสำคัญว่าสูญ ทั้งที่เข้าใจว่าเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิด ความเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดนี่เป็นความเชื่ออันหนึ่งแต่ยังไม่จริงไม่จัง ต่อเมื่อเราได้เห็นด้วยตัวของเราได้พิจารณาด้วยตัวของเรารู้ด้วยตัวของเราแล้วนั่นแหละความเชื่อนี้จึงจะเด่นเต็มที่เลย อันนี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากเราเองโดยอาศัยเชื่อ คือความเชื่อตามหลักธรรมพระพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่มาผลิ ออกดอกออกผลให้เราได้เกิดเป็นสมบัติของเราขึ้นมาเป็นความเชื่อที่แน่นอน ตามหลักความจริงที่เรารู้เราเห็นด้วยการปฏิบัติของเรานี่เป็นสิ่งที่ยุติได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอันใดกำเริบเลยภายในจิตใจนี่เป็นสมบัติแท้ ขอให้ทุกๆท่านนำไปพิจารณาซึ่งเราเป็นผู้ก่อปัญหาแบกปัญหานี้อยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าใครแม้ผู้เทศด้วย เราอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้ามาวินิจฉัยเป็นเครื่องตัดสินดำเนินตามนี้ให้รู้ตามนี้เห็นตามนี้หมดปัญหา ตามที่กล่าวมานี้จึงขอยุติเพียงเท่านี้เอวัง